จากตอนที่แล้วนะครับ คามุยได้ถูกแยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อนๆ และไปอยู่กับโรแลนด์2ต่อ2เนี่ยอย่าไปคิดอะไรมาก และอยู่ดีๆนะครับ ก็มีเสียงร้องของคามุยดังขึ้นมา แต่พอไปเห็นก็พบว่าคามุยเนี่ยนอนสลบอยู่และโรแลนด์ก็หายตัวไป หลังจากที่คามุยฟื้นขึ้นมานะครับ ก็พบว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกแปลกอะไรเลย แต่ว่าก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็ต้องรีบออกจากที่นี่ โดยการรวบรวมอุปกรณ์บางอย่างนะครับ เพื่อทำเป็นแผนที่ขึ้นมา
すべての障害を焼き尽くします。
พอรวบรวมจนครบนะครับ ก็เอามาใช้งานดู แต่ผลปรากฏว่าอุปกรณ์นี้ก็ใช้การไม่ได้ หลังจากที่ลองหาเส้นทางเป็น10 ครั้งนะครับ ก็ดูเหมือนจะใช้งานไม่ได้เลยจริงๆ แถมอุปกรณ์ที่เหลือในตอนนี้ก็มีแค่ระเบิด EMP คามุยเลยตัดสินใจเอาระเบิดลูกนั้นนะครับ ไประเบิดใส่จุดจุดหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไม ภายหลังคามุยได้บอกว่าแผนของเขาก็คือการปล่อยตัวหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเขากะจะเอาหุ่นยนต์ตัวนั้นน่ะไปต่อสู้กับโคลับที่ขวางทาง คือเอาง่ายๆเป็นตัวล่อนั่นแหละ ก่อนที่จะออกไปจากที่นี่นะครับ ลูเซียเพิ่งนึกถึงสิ่งที่ควรทำก่อนออกไป โดยมีแผนที่จะล้มหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วดึงเอาความทรงจำออกมา ด้วยเหตุที่ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ยังไม่ติดไวรัสนะครับ ซึ่งถ้าหากมันติดขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นภาระในอนาคตก็ได้ หลังจากที่ออกมาจากคฤหาสน์นะครับ ทุกคนก็ต้องหาทางกลับ ซึ่งเส้นทางที่ใช้ในการกลับนะครับ ก็ดันเป็นอุโมงค์ที่เพิ่งพังไป ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว ในระหว่างการรอเซเลกาส่งยานขนส่งมารับ ทุกคนก็ต้องเดินทางไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีคนลับที่คอยตามจี้ตูดตลอดเวลา ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับ รีบก็สแกนไปพบกับฐานทัพ โดยมีกลุ่มคนไปตั้งแคมป์อยู่ที่นั่น ซึ่งพวกเขามีชื่อว่า
Forsaken.
อันที่จริงก็อาจเป็น Forsaken ก็ได้นะครับ ซึ่งในระหว่างที่กำลังคุยกันนะครับ ก็มีแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากโคลับ แล้วก็ทำการต่อสู้กันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ เกมนี้ทำมอนออกมาสักตัวบักใหญ่เลย ทำท่าร้องเหมือนซะเสียงดัง แต่สุดท้ายเสียงไม่ออก ไอ้เราก็ต้องมาตัดเอาเสียงใส่
俺は負けねえ。
ご命令を。僕が計算した弾道から。
หลังจากที่ไล่มันไปนะครับลีฟเนี่ยก็อธิบายว่ามันคือตัวอะไร โดยเจ้าหนอนตัวนี้นะครับก็มีเซ็นเซอร์รอบตัวเลยทำให้ล่าเหยื่อในทะเลทรายได้สะดวกสุดๆ โดยวิธีกำจัดมันนะครับก็ต้องใช้เหยื่อล่อ โดยลีก็เสนอไอหัวเหลืองๆเสื้อเขียวๆนะครับ น่าจะหมั่นไส้ข้อหาพูดมาก พอมาถึงฐานทัพด้วยความยากลำบากนะครับ ทุกคนก็พักผ่อน แล้วก็มีสัญญาณหนึ่งปรากฏขึ้นมา โดยสัญญาณตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณจาก Construct ซึ่งไม่ใช่ Corrupt แต่อย่างใด ลูเซียกับลีเลยวางแผนว่าจะออกไปค้นหาดู แล้วก็ให้ลีฟกับคามุยคอยดูผู้บัญชาการไว้นะครับ
大丈夫です。私の剣の炎。
私も行けます。
หลังจากที่เข้าต่อสู้กันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะรู้จักกับลูเซีย แต่ว่าลูเซียจำไม่ได้ คามุยก็เป็นคนมาบอกนะครับว่าคือวาตานาเบะ ซึ่งเป็นคนที่เคยอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับลูเซีย ตอนเข้าสู่ช่วง training นะครับ โดยวาตานาเบะนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยตัดขาดจากบาบิโลเนียแล้ว ซึ่งสาเหตุนะครับลิฟจะเป็นคนเล่าให้ฟัง ตามบันทึกนะครับ ตอนที่มีการอพยพคนออกจากโลกนะครับ รัฐบาลก็ได้ทิ้งหน่วยภาคพื้นดินไว้บางส่วน หลังจากนั้นกลุ่มคนที่ถูกทิ้งพวกนั้นก็ได้ตั้งชื่อกลุ่มว่า Forsaken ถ้าเห็นคนจากบาบิโลเนียก็อาจจะยิงเลยก็ได้ หลังจากที่ลีฟเล่าเสร็จนะครับ วาตาก็เหมือนจะชื่นชมลีฟว่าเป็น construct ที่มีความก้าวหน้า เพราะเป็นประเภท support นะครับ เอาง่ายๆคือเห็นแล้วตาลุกวาวว่างั้น ก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะครับ วาตานาเบะได้ให้ของขวัญสุดพิเศษจากทะเลทรายนะครับ นั่นคือมิ้นท์ป่า ถ้าได้ดมแล้วก็สดชื่นขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่จะอำลาไปทางใครทางมันนะครับ ลูเซียก็ได้ขอที่พักไม่ก็ที่เติมเสบียงให้กลุ่มเรานะครับ เอาไว้รอเครื่องบินขนส่ง ขออนุญาตเรียกชื่อวัตานาเบะว่าวาตาละกันนะครับ เพราะว่าผมถนัดชื่อนี้มากกว่า จะได้เรียกสั้นๆด้วย วาตาก็บอกนะครับ แถวนี้ไม่มีที่ปลอดภัยสักที่ ก็เลยจะพาไปที่เติมเสบียง โดยมันเป็นที่เติมเสบียงของกลุ่มโฟร์ซเคนนะครับ แต่พอไปถึงนะครับที่เติมเสบียงของกลุ่มโฟร์ซเคนเนี่ยก็มีแต่โฮลับเหมือนไม่ได้เคลียร์ ในขณะที่กำลังหาเสบียงนั่นนู่นนี่นะครับ ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่หน้าประตู แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าเหตุระเบิดนี้เกิดขึ้นจากอะไร วาตาก็รีบวิ่งออกไปนะครับ ปล่อยให้เรางงว่าเขาจะหนีหรือเปล่า หรือว่าเป็นกับดักที่เขาวางไว้ ภายหลังนะครับคามุยก็ได้สังเกตว่าเขาสั่งกลุ่มโฟร์ซเคนเนี่ยเหมือนว่าเขาเป็นหัวหน้าเลย ทำให้คามุยกับเลเนี่ยเริ่มระแวงแล้วว่าเขาทำตัวแปลกๆนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ย ลูเซียก็ได้ถามหาลีฟนะครับว่าลีฟอยู่ไหน ลีฟก็ได้บอกว่าเห็นลีฟอยู่บนรถของกลุ่มโฟร์ซเคนนะครับ หลังจากนั้นวาตานาเบะก็ขี่รถออกไปเลย ซึ่งเป็นการลักพาตัวนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นการสนทนากันระหว่างลีฟกับวัตานาเบะ ในระหว่างการตามหาตัวลีฟนะครับ คามุยก็เหมือนได้ยินเสียงของเพื่อนเก่านะฮะ ก็ไม่ใช่ใครไหนไกลหรอก เจ้าหนอนน้อยตัวเบ้อเร่อแหละ เดี๋ยว คนนี้มาจากไหนล่ะเนี่ย เกี่ยวไหมเนี่ย
ここを突破する。
了解。
一瞬で終わらせてやる。
หลังจากที่เขาต่อสู้กับวาซาโก้เป็นรอบที่2นะครับ ก็มานั่งคิดว่ามันตามมาได้ยังไง ลีก็ได้นึกออกนะครับว่าเป็นแผนของวาตาแต่ทีแรกอยู่แล้ว เนื่องจากตัววาซาโก้เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์รับกลิ่นที่ดีสุดๆ ก็เลยมอบมิ้นท์ป่าให้ผู้บัญชาการ ซึ่งถือว่า genius สุดๆจบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องหลัก เดี๋ยวไปดูในเรื่องลับกันดีกว่า ในเรื่องลับนะครับจะเล่าในตอนที่ไปดูความทรงจำของแซกนะครับ โดยในเรื่องในส่วนนี้ผมคิดว่าสนุกดีก็เลยตัดน้อยมากเลย รับชมให้เต็มที่ครับ เนื้อเรื่องนะครับจะเล่าตอนที่อยู่ระหว่างการอพยพประชากรออกจากโลกขึ้นสู่บาบิโลเนีย คุณหนูนะครับก็เล่านิทานให้แซกฟังจบพอดี แล้วก็มีพ่อบ้านเนี่ยเข้ามา เพื่อที่จะพาคุณหนูเอมม่าและก็คอปเปอร์ฟิลด์เนี่ยขึ้นเครื่องนะครับแต่ระหว่างการเดินทางไปหาคอปเปอร์ฟิลด์นะครับ ก็มีคนลับมาบุกคฤหาสน์พอดี ทำให้เกิดความวุ่นวายนิดนึงนะครับระหว่างรอแซกตามหาเอมม่านะครับ คอปเปอร์ฟิลด์เนี่ยก็ถามสถานการณ์ข้างนอกนะครับ ว่าประชาชนเนี่ยอพยพออกไปหรือยัง แล้วก็สภาพบ้านตัวเองเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าโดนบุกไปด้วย พอเอมม่ากลับมาหาคอปเปอร์ฟิลด์ได้นะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าตัวพ่อบ้านเนี่ยชื่อว่าลีออนนะครับ ชื่อก็คุ้นเหลือเกินนะฮะทรงผมก็คล้ายเหมือนกัน ลีออนกับแซกก็คงไม่ได้ไปบาบิโลเนียด้วยนะครับ เพราะว่าเขารับประชากรที่จำกัดนะครับ แต่ว่าทางลีออนกับแซกเนี่ยก็จะไปในแบบรูปแบบอื่น อาจจะไปแค่ความทรงจำนะครับ คงไม่ได้ไปทั้งตัว หลังจากนั้นนะครับลีออนก็ได้ดูเครื่องบินลำสุดท้ายที่กำลังออกจากโลกนะครับ การต่อสู้ระหว่างโคลับกับ พ่อบ้านแจ็คก้านะครับ ก็เหมือนจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ว่าแซกเนี่ยก็เหมือนจะติดไวรัสอยู่นิดนึงนะครับลีออนก็เลยจำใจขังเพื่อนตัวเองด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อที่จะไม่ให้ไปทำร้ายผู้อื่น แต่สุดท้ายนะครับคามวยก็เป็นคนมาปล่อยเอง
大丈夫です。みんなを
ご命令を。
容赦し
僕が計算した弾道から逃げられるものなどいません。今回も完璧な射線でした。
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแปลในเรื่องเชิงสรุป EP ที่ 6 ครับ6เกือบจำไม่ได้แวะไปดู YouTube เมื่อกี้ ก่อนอื่นต้อง ขอโทษครับ ไม่ได้ลงมาปีกว่าๆขอโทษจริงๆที่ให้รอครับ พอดีช่วงนั้นไม่ว่างจริงๆครับ พอถึงเวลาว่างมันก็ มีหลายอย่างที่ไม่เอื้ออำนวย อาจจะมีความขี้เกียจปนเล็กน้อย <laughs> แต่ผมก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็ 1 ปีกับอีก 2 เดือน เกือบ 2 เดือน แล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงจีไมค์เล็กน้อยนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดแปลไม่ครบถ้วน หรือแปลผิดก็ฝากให้คำแนะนำกันด้วยนะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลย เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย